ซักเครื่องกับ
อืม
เฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดเองเนาะ
เพื่อนมาเฮ็ดแบบนี้
เนาะตาย
ผู้ว่าว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเฮ็ดให้เอง
บอกหลายเทื่อแล้วนะ
บอกหลายเทื่อแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวจะซักเองจ้ะ
ไป
ให้อยู่เฉยๆนะ
ใช้หม่องชัก
จ้า ไปมาไป
เออ
อืม
เวลาไปเลย
สบายดีและสวัสดีเด้อพี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุสู่คนเนาะ
เฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
อ่าสบายดีเอ้ยทั้งนั้น
จะให้ช่วย
อ๋อ
ดี
ขาดได้ใบหนึง
เอ้า คือว่าขาด
เอา
มา
ไม่ชื่อเลย
ตอนนั้นไง
แกะนะมาพี่
อืม
แกะนะมาพี่ เออ เออ
อู้ในเรือไปนะออกไปเรีย
มาพี่เฮ้ย
เงินนะคะเงินเงินลาว
เงิน เงินอันนี้เงินลาวอันนี้เงินไทยนี่
นี่ นี่ใบเดียวเป็นแสนเลย
อืมใบเดียวใบละแสน สบายมี เอฟ ซี ว่า คน ว่าเฮาจัดใหญ่จัดเต็มนะบอกไงว่ามีผู้ใหญ่จักคน
ไม่ได้จานใหญ่อยู่นี่ได้จานใหญ่
อันนี้อาจารย์
มันเกือบบ่ได้ใหญ่เลยผมเนาะอันนี้แค่ไม่ได้หาเบิดเลยค่ะหาเบิดที่สุด
อันนี้อัน
แค่
เมตู้เราก็หา จักคนประมาณสามสี่คนเนาะ
อันที่แบบเป็นเป็นญาติที่เหงาแม่นเหงาเหงาใหญ่
ผู้ใหญ่อหลี สามสี่คนอันคือว่าหลายนี่มันคือเป็นหมู่กันเนาะ
แม่นหมู่ที่
ทีมงานที่เฮ็ดเวียกน้ำกัน
หมู่แบบหมู่ทีมงานก็คือหมู่
เฮ็ดยูทูบน้ำกัน
ทีมงาน YouTube มันก็เลยแบบเบิ่งหลาย
โดยเฉพาะทีมงานยูทูบอะ
แล้วก็เอาลูกเอาเมียมาพร้อมเด้
แม่น
มาแต่ละคนก็สองสองเนาะเลยว่ามันก็
เอาลูกเอาเมียแม่นลูกเต้าเนาะมันก็หลาย นี่ เงินลาวนี่พ่อแม่พี่น้อง
ไปไปบัดนี้กลับบ้าน
ผูกแล้วก็ให้เจ้าทองอีกนี่
กลับบ้านได้บัดนี้
นี่ไว้จักเส้นจักไรมันคน
อืม
แบ่งครึ่งเลย
คนละอันน่ะสีเลย
ฮะ
มันมีตัดให้แล้วไปยังเลย
ก็ว่า
เบิดเท่านี้บ่
ไว้จากได้อันมันนั่นมา
ให้ทองเสือกเอานะ
เสื้อผ้าผูกแขนนะ
บ่นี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 ่
ผ้าผูกแขน
นี่นี่นี่เห็นเห็นเงามันอยู่นี่
ไหน
นี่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 
ออกไป
เงามันนี่เงามันนี่
บ่ผ่าแคนนะดิผ่าแคนดีน่ะ
ผ้าผูกแขน
นี่เงามันนี่เงามันนี่เงามันนี่
ยังอันนั่นน้ำเงาอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเห็นเงามันอยู่เนาะใส่เสื้อขาวเห็นเงาเลย
อืม
อืม
ไม่ได้พาแก้เอาเส้นมันมาไปผูกโต๊ะ
อืม
ไม่ต้องเอาค่ะ
เอา
อืม
ไปโต
เอาจะได้ขันจีตัวนี้เนาะตัวนี้มันคือแล้วอันนี้บลงเนี่ย
อืมตัวนี้ตัวนี้ตัวทัก เอฟ ซี ว่าจัดใหญ่เตยังแบบคล้ายๆแบบว่างานใหญ่เตยังนะ
คือกับอันว่างานมันเกิดเนาะถ้าเฮาบ่หาที่เออคือว่าหาผู้นึงแบบเสียใจผู้นึงหาเบิดก็คือว่าโอเค
เนี่ย เดี๋ยวเงินคนลืมยังอะนะ
บ่ได้ดื้อนะคนใหม่
คนใหม่บ่
เออเจ้าก็ช่างว่าแท้
อะไรอ่ะ
อ้าว
เอานำไปเฮ้ยอยากจ่ายเงินเขาต้องนำเลย เฮ้ยแก
ยาบ่
ฝ่ายผู้แขนเจ้าเงินเพิ่นทักมาเนาะ
แม่น มันเป็นทักเองเลยทักผูกแขน
อืม อ่า
ไปแล้วยังแกะก็ได้
ไปเอาไปเก็บก็ให้เงินนะ
เดี๋ยวเราสองเงินกันแป๊บนึง
อืม
เรามาเก็บผ้าผูกแขนก่อนก่อน
<laughs> กำลังขายขายของให้ลูกค้าอยู่เฮ้ย
จงไว้จะเสร็จจากไรนะ
แม่นไปแล้วจัง
นี่ก็คือหมู่คู่กับเมื่อไปแล้วตอนนี้เนาะ
จงไหม เมื่อไปแล้ว
เหลืออยู่
คือว่าง่ายๆผู้ใหญ่นั่นก็มีอันเมเซียวเมตู้แล้วก็กับ ห้องอันพวกงาเลยเนาะพวกอัน ประมาณสามสี่คนผู้ใหญ่อะไรรอนะพ่อแม่พี่น้อง อันคือยุบยุบยุบนี่คือว่า ทีมงานเบิด ทีมงานผัดเป็น YouTube เบิดก็เลยแบบ
งานเลยก็บ่รู้จักกันทีมงานเห็นบอกเดี๋ยวถ่ายภาพอันภาพหลังที่
แมน แมน
ตอนถ่ายคลิปเนาะ
แท้จริงอ่ะพวกอัน
ก็ตีเลย
เพิ่นว่าว่านั่นน่ะ
แต่หลายคนสิปลายคนหุ่นจักเฉพาะกล้องถ่าย
อืมแมน
เออแกนะจมไม่จะเข็ม ไปไปไปเปลี่ยนทรงเลย
มันรวม เปลี่ยนชงบ่ อยู่ใช้ชงนะ
เอาเปลี่ยนให้ไหม
อันนั้นแหละว่าอยู่ใช้ชงนะ
ชักชักก็เลยผู้ของเล่าเลย
ชักอยู่บ่ เออเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่พร้อมไหม
เออ เนี่ยเฮ็ดนะโอเคนะ
แค่ยากเลยพี่นะ
โอ้
มาซื้อขนมเหรอ
มาซื้อขนม
ได้เงินนะ
นี่เด้
อ๋อ ไม่ใช่นะ
ใช้เงิน
ที่ลาวไม่ใช่เหรียญค่ะที่ลาวไม่ใช่เหรียญ
ที่ที่เราไม่ใช่เหรียญค่ะ
อ๋อ
เอ้าลืมได้ไง
ที่ลาวไม่ใช่เหรียญค่ะ
เอามานะแม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้อ่ะคุณละ
มา
ที่ลาวไม่ใช่เหรียญ
ที่เราไม่ใช่เหรียญนะ เอาค่ะตู้เอาแม่ค่ะ
เอาให้มีตู้เอาไหม
ขอบคุณค่ะได้ตัว
เอาค่ะ
เอามีตู้ชื่อ
ขอบคุณค่ะ
จ่ายเงินไปตู้เพิ่น จ่ายเงินเหรียญอีกได้คุณนายเพิ่น ซื้อขนมน้ำไปตู้
บอกว่าที่ลาวไม่ใช่เหรียญไง
อืม ที่เราไม่ใช่เหรียญว่ะนี่ค่ะเพิ่นว่ะ ลูกสาวข่อย
ไปไม่อยากก็ตักเอา
เป็นได้เดี๋ยวนี้ แกยากแกซะ
ไปดีเด้อ
ห่านมียังอันนี้ ฮะ
เอา จุบพี่บอกค่ะหมูไม่ตุ
อืม
ใจไม่ตุ
มียังอันนี้ มีแต่เงินใบแสน
ก็สิหาเกินเลย
อืม
มีแต่ทีมงานซื้อไป
อืมเออของมีตู้วะนี่นะ
เด็กของหมู่มาซอยซาเลย
โอ้กับเงินผูกแขนแหล้วแต่ว่า
อืม
ปลาหมูเราจุบบ่
อื
หวะ
ม เป็นยังไงได้เยอะบ่เดี๋ยวนี้
ได้อยู่แล้ว
มีแหงเดี๋ยวไปยังไง
บ่สิได้
ตัวนี้มาให้แก้บ่ตัวนี้
เสียดาย
บ่ยังอยู่เลย
<laughs>
จังไรก็
ยันมายังมาให้แก้เอามีวัด
เป็นขวัญข้อกัน
ตาตาตานะลูก สองล้านปลายมาเดือนก่อนนั่นคือว่าล้านเก้า
การไทย
ยัง ว่าเราได้เงินน้ำหลานแล้วว่าอยากมาเรื่อย ทั้งหลานว่าจะมาเรื่อย
บ่ปีนี้สองเทื่อแล้วแล้วบ่นะ
อืมบ่ลานว่าบ่ได้มาแต่เหิงเราก็เลยตอบว่าโอมาอยู่หรอวะ
ปีนี้สองเทื่อแล้วบ่
อยากมาเรื่อยได้ป่าวะ
แล้วกูจะให้มาเรื่อยปานใดวะ
<laughs>
สบายดีเด้อ
เด้ที่มานี่ที่มานี่
อยากมาเรื่อยคนไหน
อ่ามันก็จะเปลืองในน้อยนึงว่ะเนาะ
เดี๋ยว มันก็ล็อกล็อกอยู่
เหือ
ยังดูหายังได้เรียน
หาเงินเดือนนี่แหละนี่
เราหยอกกัน
นานาเรียน
นะ นี่
เราหยอกกันเนาะ
นี่
ไม่ได้ว่ากับบ่ได้หัว
ที่เราไม่ใช่เหรียญดิ
กีฬาไม่ใช่เหรียญค่ะ
เอาไป
มีในนี่ตัวนี้
อ่ะบิ้วให้ไปตู้นี่ลูกบ้านลงมาบิ้วเอ้ย
ฉันหาไปไม่เกี่ยว
ยังอีกอยู่เด้อเฮ้ยน่ะเห็นเป็นเงาๆอยู่ใดน่ะ
เอาบ่
อืม
เห็นปะ
เอามาเอาให้ผูให้ร้านที่นี่อะไร
เบิ่งมาหาให้ไปฉันฮะ
อื
เฮ้ย
ม ได้ถุงน้อยๆก็มีลายดิเนาะจกออกมาจกออกมาอยู่
กีบให้ตู้นับ
นั่น
อืม
<laughs> ว่าแต่บ่
ไปเลย
ยังอยู่น่ะ
อ๋อ
ไปกีบเลยเฮ้ย
อืม ที่ที่เราไม่อันไม่ใช่กีบเหรอทำไมไม่เอากีบ
เราไม่ใช่กีบใช่แต่บาท
เพราะเราอยากใช้บาท
เราใช้บาท เราจงไม่จะเสียงกันได้ไหม
นี่ของข่อย
เธอบอก
ป้าจังหวะของเพิ่นนี่เลยอือ อ๋อจื้อแท้เบิ่งค่ะเบิ่งนำนี่
ยังสิบ่เจอ
เออของเพิ่นนั่นว่าบ่ได้นั่นเลยติ
เอาเสียงงามๆผูกไว้ใน
เออเอาไว้ในก็เสร็จอันที่เจ้านั่นก็ได้
ว่าสิปลูกเอง
อ้า
สีน้ำว่า
เด้อ เออเออ
สีน้ำเย็นไหม
เออให้เลือกให้เพื่อนเลือกเอาเองแน่มือสำคัญเพื่อนก็ได้เออ
จำเสีย
เอ้ย
สอนมัน
อย่าเลือกให้เพื่อนหลาย
เฮ็ดแทบทุกอย่าง
อืม
เออ
เดี๋ยวขอเฮ็ดยังบ่ปิ้น
อืม อืมนั่น
เฮ้ย
<laughs>
เอ้าไปใส่ได้เอื้อยอยู่เนาะเอื้อยเมื่อได้แบบนั้น
ใช่ผู้แคนในเพื่อนก็ บ่ได้ยินเสียงหยังนะ
แห้ง
แม่นบ่จะบ่
เอ้ามันสิแหน่จังไดข่อยยังบ่ได้นะ
อืม
ไปเข้าซักผ้ากันเด้อบัดนี้
เอาไปไหน
ซักผ้าเอาน้ำไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวขอยไปเข้าห้องน้ำก่อน
อืม ไอ้ตู้ได้เท่าไหร่
ได้หาได้ล้าน
โอ้เบิ่งแน่
ให้ผ่าผู้แคนเฮียนะไม่อ้วน
มีฮอดใบพันกี่
อาหารกินก็มีเว้ยนะ
นี่แล้วนี่นะ
อืม
เฮ็ดจังได๋เนาะตู้
เก็บไว้ให้
ใบยังตัวนี้ใบเช้าพัน
นี่ไปเช่าบ้านนี่
ใบเช้าบาทก็ใบเช้าพันเฮ้ย
อืม
แตกต่างกันมาก
ตัวได้หลายกว่ากันดิ
ตัวได้หลายกว่า
กับใบนี้แน่นอนหลายกว่า
แล้วก็จะสิต่อไป อันนี้ใบหาสิบเด้อหาสิบพันเด้อ
ไปหาสิบบาทพอบ่มีนำนี่เนาะ
ใบนี้
นี่ว่าสิได้มาได้กัน
ใบซาวเฮ้ยนักเลงใบซาวเฮ้ย
อืม นังเลงลาบใบเช้าติเอาบ่เอาเด้อใบเช้าเดี๋ยวนี้เอาไปหาสิบพู้นอืม
นักเลงใบซาวเด้อเฮ้ย
เพิ่งเอามาอีกเด้อเฮ้ย น่ะ มาอีกเด้อเฮ้ย ฮั่นบ่ได้บ่เฮ้ย
เราให้บ่แล้วพอต้องอยู่ไปแล้วกินกันไหม
ไอ้
ว่าแล้วก็ใช้ใบพันบาทมันเอาไปเลย
บ่ได้
ฮะ
บอกแล้วมีตู้
เอามันบายอยู่กินนี่มันนอนว่าไง
บอ โอ้ยอันอยู่ในขันไหน
เออคือเห็นอยู่กินนี่
อันของเฮาเลย
เออ
เฮ้ย
คนคนหาคนหาคนหาวันนี้คนหา
เอ้ากูเช้าพวกห้องคือเห็นอยู่
คนหาของมีอ้วนมานี่
เขาเอาห้องกูได้กูออกมาแต่ห้อง
ใช่ใช่ใช่เด้นี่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 อุ้ยตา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 ย
อยู่ลุมผูของไม่อ้วน
อืม อืม อืมโอ้มีเด็กอันน่ะหกชูนี่
ฮะ
นี่เด็กหกชูนี่ เด็กเหี่ยวจ้ะ
โอเคโอเค
บ่ได้ว่า
หมดแล้วไปเฮ้ย
ไป
เอ้า
จังนี้ก็เปิดหากินแล้วป่ะเนี่ยจังหากินช่างแล้ว
นี่กินเลย
เปิด ของบักหลายๆถามว่ามีหยังกิน
มันมีน่ากิน
มีเลย
มีแต่หมักสมนะ
อืม หินะหมักถั่วอยู่ตู้เย็นนี่
ไหน
นี่ ว่าอยู่มันมีสองกำบ่อยู่
อืม
หยัง มันแบดเบิด
เชียว แบตบ่ได้เบิด
ไปรีหน้าจอลงเบิดบ่
อืม เอาหน้าจอคือเปิดขึ้นมาได้เด้นี่
แล้วเลยอ่ะอันถุงตีนจะมาไพ่เลยนะ
เอานั่นมาเลยนะ
ถุงลำลับมาแล้ว
อืมอืม
แกให้กินเนี่ยให้แกบ่เป็น
แกแกแกบ่ได้เด้นี่เอ้า มาเปียว
ไป เอาไปยังน่ะ
เฮ็ดยังนี่ ฮะ ให้ให้ชักนะ ฮะ ชักให้ยัง บอกว่าสิเฮ็ดเองสิเฮ็ดเอง โอ้ย
จบอันนั้นไหม
เอ้า เฮ้ย
เอาคอยได้ชิได้คอยชิได้กินชมชาวันนี้
บอกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มาพี่จ้ะเดี๋ยวสิแก้ให้ดอก
ว่ากันบัดนี้
เอา
บอกอย่าเฮ็ด
ซักเครื่องกับ
อืม
ให้เฮ็ดเฮ็ดเองเนาะ
เพื่อนมาเฮ็ดแบบนี้จะได้บัด
เนาะตาย
ไป
ผู้ว่าว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเฮ็ดให้เอง
บอกหลายเทื่อแล้วนะ
บอกหลายเทื่อแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวจะซักเองจ้ะ
ไป ใช้หม่องชัก
ให้อยู่เฉยๆนะ
จ้า ไปมาไป
เออ
อืม
รีบเวลาไปเลย
อืม
ตั้งแต่นังมาเลย
เป็นหูประมาณเลย
บอกอย่าทำ เดี๋ยวจะซักเอง
จะนั่งดูก่อน
อย่าจับ อย่าจับ
อย่า
อือ
อยู่ซื่อๆ
ขอโทษจ้าขอโทษขอโทษ
เบิ่งเฉยๆนี่วิธีทำเทจวกลงสิ
จ้าอ่าอ่า เหรอ
แถบคู่ลง โยนลง
เดี๋ยวรอ
โยนลง
เนี่ยนะ
ได้เสือ
พวกเขาใส่กระบอกมัน กระบอกมันนี้กระบอกมันนี้เขาใส่อย่างเงี้ย
ไปเยอะไป
อ้าวมันไม่ใช่เราซื้อ
มันก็รู้อยู่ว่าไม่ซื้อแต่มัน
อันนี้เดี๋ยวใส่ข้างหลังบ่นี่
เชื่อค่ะ ใส่เลยมันมันเทน้ำรอบสองเลย
อ้าวทำไมว่าบอกว่าจะทำจะทำแล้วทำไมต้องถามอ่ะ
ถามเฉยๆปกติก็ทำเอง
อืม
ใส่หมดนี่
ห่อเดียวก็ได้ หกห่อไม่บ่ห้าห่อบ่
สี่
สี่
ทำทำจริงไหมเนี่ย
ทำจริงสิ
ขอบคุณค่ะ
อืมเลยค่ะ
ได้บ่ให้มันออกเลยนะเปลือกลงเลยฮะ
เนี่ยย่อยไปเลยเนี่ย โอ้โอ้
อืมอย่างเงี้ยจึ๊บ ปิด
ไม่ว่าให้คนเอาได้เสือมาบ่มันอยากได้ได้เสือนี่
อืม เดี๋ยว
เอาตัวสิบสองนะเฮ้ย กดน้ำมันเป็นหมุนสิบสองหนึ่งสอง
แมนบ่ นี่ฮะ
สองเออให้มันกดอีกแบบนึง
ฮะ แมนบ่เคยเห็นแต่เก่าเนย
โอเค
มันแมนอยู่บ่ค่อยวะ
ทำไมจะไม่แมทฉันกดเองเนี่ย
กดเองจริงเหรอ
เออ
ใช้ได้เก้านะเฮ้ยมันตัวสุดท้ายนะ
นะ
มันจะมันจะแห้งไว้
ฉันว่าไม่ใช่แล้วนะ
เก้า เจ็ด
อืมมันจะเฉื่อแบบแห้งไว้
เก้านี่ไง เหรอทำไมไม่เหมือนกันกับของเราอะ
จ้า อืมจ้า
ไม่เหมือน
ฉันว่ามันไม่ไม่ใช่แล้วนะอย่างนี้ ไม่เคยทำเลย
เฮ้ยสิ
จะให้ได้น้ำเขาอีกแต่ว่าเริ่มปกตินี่น้ำมันปุ๊บมันสิตาเสือผ้าหน่อยมันสีลำดับน้ำมันก็ประมาณหนึ่งสอง น้ำมันสิประมาณเท่าไหร่
เราไม่ได้เพิ่มหน้าไหมก็ ไม่ได้เพิ่ม
ไม่ตามตามลำดับเพิ่มอายุว่าพื้นมันว่าให้ได้เสือผ้าสะอาดนะต้องเอาน้ำ
อื
ไม่เอาไม่ได้ไม่เอาหน้า
ม
อืม
ชมว่ามักชมไม่ได้ชมไม่ดีดอก
ชมชมชมชื่อว่าไง
อ้าว
ชิมบ้างไง
เจ้ย เจ้าหน้าคือแท้น้ำตายแล้วจ้ะ
เหม็นปั๊บพนม
กี่ลายเสือข่อย
ตาดอก
จะตัดเลยดิ
อืม
ร้องเพลงอ่ะ
อย่าเห็นนะเสือเห็นยังไงนี่
ได้ยังไง อุ้ยจะไปกดจิ้ม
อยู่ตรงไหน
บอกอยู่ตัวเองเห็นบ่เป็น
วิวเอ้ยอาบน้ำมาลูก
เฮ็ดบ่เป็นจังได
เอาไว้
นี่เอาคนเฮ็ดเป็น
ใส่น้ำหนัก
ทีหลังอ่ะ
มีลายเสือตรงนี้
อย่าทำ
อืม กินได้บ่
เข้าใจเปล่า ทีหลังน่ะอย่าเฮ็ด
จ้า
ตะกงตะกร้าผ่ามาแก้ละซิดถิ่มมาไว้หน้าห้องหันเก็บใส่เอง
อืม อืมซักผ้าให้อีก
เออ
กินกินอยู่ดีแต่ว่าบ่นอนน้ำ
อืมนอนน่ะนอนโลด
อืม
มานอนดอก
คือบ่นอนนำนี่
บ่
ป้อนข้าวคือบ่ป้อนน่ะ
อืม
นอนนำกันมันยังเคยนอน
บ่
นอนห้องแอร์น้องวิวนะ
อืม
นอนนำกันบ่ไปเลย
อืม
เนาะเอ้ยได้อยู่
เดี๋ยวเอาเอาน้องจินนี่น้ำ
อืม คนละคนเนาะ
อืม
คนหนึ่งอ่ะนั่งวิว
อืม
คนหนึ่งอ่ะเจนี่
ก็เอาจินอันน้องวิวเลย
กองก้นกระจูด
ขนาดแล้วเมื่อยเลย
อืม เอาไปรับเมียแล้วเฮ้ย อืม
อืม เอ้า
กินมาก
ย่าได้ข่อย
อืม
จบเลย
ท้องข่อย
จีได้แล้วค่ะพ่อ จะเฮิงคือหมุนเฮิงแถวได้ได้มา
อืม
เฮ้ยชองมือไป
ได้น้ำบานสีน้ำสี
อื ม
เอาบ่ชิยำให้นี่
น้ำลำดับสี่
สามผ่า
อืม
อืม
ตอบเลย
อืม
ข่อยข่อยว่าตอบเลยเจ้าตอบ
เจ้าตอบยัง
เอาเอฟซีถามดิ
ถามว่า
ยังไงข่อยก็ลืมเลย
ถามยังหน่อยเฮ้ย
ถามยัง
โอ้
ยินล่าสุดนะ
ย ให้เห็นพิงเด้อ
ถามยังวะ ถามอะไรวะลืมละ
เอานอนก่อน
แต่ข่อยก็ลืมเลย
เอานอนก่อน
ได้ยินแต่ว่า สาวทองอะไรอะไรก็สาวทองบอกอย่าสบายทำอะไรไม่เป็นอ่า
อืม อ๋อ
ลงต้นอหย่างว่าข่อย ข่อยลืม
แล้วก็กลับอีกเม่นหนึ่งเนาะว่า อย่างนะ คล้ายๆแบบว่า บ่ได้ค่ายแหละเนาะแม่นรู้แหละเว้าเว้านะเพิ่นเว้านะ บ่ได้ว่าค่ายแหละหาว่าเฮาเชียน แบบเฮ็ดทุกอย่างแล้วก็จนสิแบบเอาลูกเอาผัวเขาเลยประมาณนี้นะ คุณโง่ บ่โง่บ่น้อยเฒ่า โอ้ย
ไปเฮ้ย ไปซักเสือลูกสาววันนี้เอ้า
ทักมือบ่ตัวนี้
ซักมือได้แต่นี่ไม่ได้ได้ปั่นเครื่องไม่ได้เลย
เนี่ยมึงไง ชุดลูกข่อย มาข่อยว่า ข่อยว่ามันจองกิน
ชิ้นเดียวอันสองชิ้นแล้ว
อืม
แค่ก็ออกโอ้ย
ซื้อจ้ะกินแล้วมันไปกินกระเทียมมันสุกเลย
หรือสิกิน ถ้าชัวหมักสมนะ
เลยเฮ้ยกระโปรงคนลงมาเพื่อนได้เวลาบ้าน
ไปไปชัก
อย่าทำทำเอง ไปไป ไปทำก่อน ระวังแตนตอดนะ
เป็นตอดเจ้าเนี่ยมันใครอึ้งรึงกว่าเก่า
เอ้ยดีจังเลยวันนี้ ทุกวันก็ดีเหมือนกัน
อืม
มีแต่อะไรๆก็มีแต่เพื่อนทำให้ทั้งหมดเลย
อืม
ดีที่สุด
เพื่อน เพื่อนทำทุกอย่าง
ทุกอย่าง
นอนก็เพื่อนจะนอนด้วย
ใช่เอา
เออ
ทำกับข้าวกับน้ำ
อืม
ดีใจยังไม่ป้อนกัน
ขี่ด้วยปะ
ขี่ด้วย ขี่ก็ล้างตูดให้ด้วย มาเยอะเลย
นี่ เฮ้ยแปลงนะ
แกงถูอ่ะ
โอ้
เขาไม่ใช่แปลงค่ะเดี๋ยวเสื้อน้องบิวจะยับค่ะ
โอ้ยแปลงนะมัน
เอาถูกกระโปรงค่ะ
แปลงนะมันไม่ยับหรอกจ้ะ เนี่ยจะบอกให้
อืม
นี่นี่ ซักผ้าให้ลูก
เหมือนขี้เกียจเลย
แบบนี้เหรอ
โอ้ขี้เกียจตรงไหน
แบบนี้เปล่า
อืม
อืม
แบบนี้นี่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 
เอาแบบจุ่มใช่ไหมไม่ใช่เลยค่ะ
นี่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 
อืม เหมือนขี้เกียจเลย
อันนี้แหละขยัน
อืม
เนี่ยจะสอน
อืม
อืม
ต่อไปจะได้ทำเอง เนี่ย นี่
อืมแบบนี้ดิเฮ้ย
อืม นี่
แล้วบอกเนาะ
ดูเสื้อดูคอมันก่อน
เราทุกกระโปรงปันไดนะลูกสาวจะ มันจะหย่อในเสือขาวในแสพอน้องบิวชื่อเตารีดน้ำมันนั่นกับ
โอ้ยแซงมันดอกเห็ดเสีย
แต่นิดหน่อยดิเฮ้ย
อืม เนี่ย เฮ็ดสอนสอนสบายก่อน ยันสบายเฮ็ดบ่เป็น
อืมแบบนี้ดิเฮ้ยไม่หย่อดิ
อืม นี่ อันนี้ผ่าขี้ริ้วมัน
<laughs> ยังเดืองๆนะไม่รู้มันดำๆนะ
ลูกจะกิน นี่
บอกจะ
หมอกระจ้างแม่มัน หมอกับมันจางไว้นึง
อืม
ยามัน
พอดีเหือออกนะ
อืม นี่ แล้วก็ยองยองอย่างนี้นะ
อืมโดย
เช็ดเหือบัดนี้
โดย
<laughs> ยองอย่างนี้นะ
อากระหู้แล้วสารเนาะ
เออ ยองเงี้ยยอง ยองอย่างนี้
อื
ยองอย่างนี้
มแบบนี้ดิ
อืม
มือหนาต้องมาซักให้ลูกคู่มือได้แบบนี้
ต้องยองอย่างนี้นะเออ ทีหลังจะได้ทำเป็นฉันจะไม่มาแล้วนะ
ไปไหนไม่มา
ไปหาผัวแล้ว
ไปเลย
ไปหาผัวแล้วเหรอ แล้วไปซีบนไปอยู่แล้วแบบเนาะ
แล้วก็ล้างอย่างนี้ ไปหาแล้วเดี๋ยวเขายังสิว่า ฉันจะไปแย่งผัวเธอ
ผู้เก่าอะไรเนาะ
เออกระช่างเพื่อนเอาเฮ้ย
ว่าชิว่าว่าในคลิปแต่เขาว่าไปหลายรอบแล้วนะว่าเขาเป็นอะไรกัน
นี่มาดูสิ
ฮะยังไม่เสร็จเหรอ
มาดูสิพิเศษ
เอาสีชมพูใส่หน่อยเลย
นี่ เราล้างแล้วก็สีนี้ใส่นี่
โอเคโอเค
แล้วก็นี่ไง
อืม
อย่างนี้
อืม
อย่างนี้ อย่างนี้ ทบมา
<laughs> เม็ด
บิด ถือ
ดีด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 เพลงก็นะวะ
เออ อย่างนี้ ทุบ จุ่มใส่กัน
อืม
แล้วก็บิด
บีด
ถือ นี่แบบนี้ จุ่มเข้ากันนี่ บิดอ้าวตากดูสิมา
เอา
ไปไปตากดู
เอาตะ เอาตะมึงเลย
ตากเป็นอยู่บ่
เออ
เป็นว่านี่แหละ
ลองดูสิ
ลองเบิ่งก่อน
อืม ไปเบิ่ง
ไหนดูสิ
เอา
นี่ไปพักครับเอาอย่างไรมาเลยมี่
บ่เห็นอยู่
มันได้สิเฮ็ดนะนะ
ตากแค่พวงหนึ่ง
ของพี่แป๊กไปให้ไม่ใกล้เลยมี่เสียนะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่
เห็นใส่
เห็นแต่ตัวเจ้าเห็นแต่ เห็นแต่ตัวก็ไม่อ้วนเนี่ยเห็นดึงอยู่
เดี๋ยวว่าเส้น ว่าตัวนี้น่าจะแพงเดี๋ยวปอตะแปะสิเดี๋ยวว่า ใช้เบื้องหลังนี่เนาะนี่ก็ ก็ อาชีว่าว่าอันตากขานี่พี่แป้งผ่ามาแต่ไทย
อ่า อ๋
แต่มันใส่ดีคัก
อ อืม
เหม็นรสชาติน่ะเหม็นตึงอยู่ อันของบ้านเฮาเนี่ยเดือดตะเละอยู่
เอ้ยนี่นี่บ่
เฮ้ยบิดเบี้ยวเสียงอยู่นี่
อืม ยังไงลิงไปเลยมียัง
เอออันนั้นเฮ้ยถุงใส่
อันนั้นถุง
อ๋อ
ไปช่วยเธอนะ
เกงนี่ไว้เฮ้ย แค่ตัวนี้มันนะ นี่นะ นี่ลองดู แล้วไม่แกนนะบอกแกน
ห้องไม่แขนไม่ไม่แขนหนีบ นี่อันหนีบไว้
ไม่ได้อยู่นะ
ต้องหนีบด้วยนะ มันจะหล่น
ไม่โดนหรอกไม่ไม่ล้มวันนี้
อืม
เนาะ สิพอไม่อ้วน
อืม
สิป่ะ
เป็นยี่บ่นะฮะ
อืมอืมงัดกับบัทึก
ฮะ
เออใช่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 อะไร
มัน จับตี
เออ
นี่ฮะ
อ
เห็นไหมื
มแบบนี้เหรอ
อืม
ตายแล้ว
อุ้ยจะไปตูดอย่างนี้ตูดอย่างนี้เลย
นั่น
อืม
นั่นเสื้อลูกสาวน้อยแต่นี่สาวใหญ่
น่ะ
อืม
เออ
อันนี้ลูกชายใหญ่
อันนี้ อันนี้ลูกชายใหญ่
อืม
อันนี้เอื้อยใหญ่
<laughs>
ไปเสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้ว
เฮ้ย น้ำมันคือหลายจุดระบอกนะเบิ่งดูคือคือสิมีเสียงเงียบไปเลยนะ
นะ นะเราบอกคนอีกก่อน
จอมสลังแต๊ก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 นะ
มันบ่เป็นอยู่นี่ก็ได้
อะไร
อื
โอ้มันปั่นแล้วเนาะ
ม
นี่น้ำมันเปิดพอแล้วมันก็ปั่นบัดนี้ นี่ เห็นมา
อืม
เห็นบอ
ดีเฮ้ย
เออ
ไปแล้ว
ไปบัดนี้
ไปไปนั่งพักก่อนจะไป ไปนี่ไหม
เชิญ
ตรงนี้บ่
ไปยังตัว
ยาง
เชิญก็แขนไปด้วยเดี๋ยวระวังร่มระวังร่ม
ไม่เคยมาเสือยังมาเนี่ย
เอาเก็บดีๆ
อย่าเก็บอย่าอย่าอย่าเก็บเออ
แบบนี้วิธีเก็บอ่ะเราก็สอดใส่นี้เออ ใส่หมวกไหม
ไม่ร้อน มันบ่ฮ้อนมันบ่ฮ้อนไปไหน
จะเข้าห้องน้ำไหม
เข้ายังวะ
เข้าไหม
ส่งเขาเลย
ไปไปไป
เข้าด้วยปะ
ไป
เดี๋ยวไปจับสายฉีดก่อนนะ
โอเคโอเค
ก่อนนะเดี๋ยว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 
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกดชักโครกก่อนนะ
จ้า ใช้เดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ใส่ใส่เกงก่อน
กางเกงเหรอ
ใส่เกงก่อน ไปไปเสร็จแล้วเรียบร้อย
อืม
ไปไปไป
นี่ว่าเธอสาดปืนเฮียบ่
เยี่ยมเปล่าเนี่ย
บ่สาดเฮียบ่
เยี่ยมซ้าย
เฮ้ยสามสองคืนใจโอ้เกียร์ขยะมันแห้งเว้ย จุดมาเลย
โอ้ยมันฮอนแดด
เอามันแดด
บอกแล้ว ไม่ต้องงอนหรอก
ไม่ต้องทำก็บอกแล้วว่าไม่ต้องทำ
เดี๋ยวเพื่อนทำเนาะ
มันฮ้อน ไปนอนไปนอน
เตะมาเลยเตะมา
เอาวิธีเก็บนั่งลง เนี่ยเก็บใจ
อืม
เนี่ยเก็บเก็บสิ ลองดู
เก็บ เก็บค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บอย่างนี้
เอ้ยเก็บก่อนเออแบบ
เก็บอย่างเงี้ย
มีวันเก็บก่อนมีวันช้อนก่อน
นี้เหรอ
นี่
อืม
อืม
นี่นี่เก็บสิ
วิธีเก็บเครื่องเล่นลูกสาว
เนี่ยเวลาวิธีเก็บนี่
อืม
นี่
อืม
เอาไว้ใช่ป่ะนี่
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้พอ ไป
กระโตกเก็บดิเก็บกระโตกนั่น
น้องไปตู้
นี่มาดู
เฮ้ย
เก็บอย่างนี้
ดู
เฮ้ย
เก็บไว้อย่างนี้
เก็บแบบไหน
ไปล้างด้วยไปล้างไปล้าง
โอ้เก็บอย่างนี้ก็ได้
ไปล้างสิ
ปึ๊ดอย่างนี้เอาไว้นี่ก่อน
มันไม่สะอาดเลยนะอย่างนั้น
ทิมอันนี้ สะอาดแล้วเกลี้ยงครับ
ไหนพื้นไหนถูดิถูพื้น
ดูพืชเหรอ
อืม
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยไม่เดียวหรอกถู นี่เกียบเดียวเลย
อะไรเนี่ย
ถูพื้นนี่
มันสปอย
นู่นนู่นกระชามนู่น
เงินอันน่ะเงิน
โอ้กระชามกองกูพูนอยู่พุ่น
ยัน ยันมาเมื่อยหลายนะ
อ่ะ
ยันมาเมื่อยเบาละเบาหลายพอเลย
ไปไปนอน
อืม
ไปไปไป
อืม
ทำได้ยัง
เอาบอกให้ถูพื้นบ่ถูบัดนี้ ไอ้ถ้วยก็บ่ล้าง
พักผ่อนก่อน เอาไปเข้าไปจากเบิดแต่ที่ช่วยมีอยู่